จักรจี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 โอ๊ย
คิดดิ โทษโทษ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอาดิ
ไม่รู้ใครอ่ะแรงยังอ่ะ
ไป
ไม่เยเด้อ
ไอ้มดแดง
เดี๋ยวลือ
ไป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 ขอเติมน้ำมันหน่อยเพื่อนขอเติมน้ำมันหน่อย
สัตว์กูคิดว่ารถซิ่ง
แล้วเขาจะไปเบียดกันทำไมรู้นั่นหมดเลยวะนะ
โอเคมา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 
ลุยลุยลุย
ไปต่อต่อต่อ
ไปเลย
คนน้อย
อ้าวแล้วมันไปไหนแล้ววะ
จะรู้ไหมเนี่ยอยู่กับมึงเนี่ย
สัญชาตญาณบอกว่าไปไหนครับ
ซ้ายอยู่หนึ่ง
เฮ้ยนั่นไง
ซ้าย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 ป่ะซ้าย
โอ้โหแล้วตีต้องรีบตำรวจไม่มาไงเนี่ย
เออชนดิชนดิมึงจะถามดิ ชนดิ
ปั๊มคนเลยเกีย
เฮ้ยเราคันนี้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 
เอามาโจ๊กชนเลย
โจ๊ก
เอ้า เฮ้ยเมื่อกี้คือแบบว่ามันชนผมวะ
อีกมาแล้ว
เฮ้ยตำรวจขับผ่านหน้า เอาแล้วคือไอ้เพื่อนตามอยู่เพื่อนตามอยู่ไอ้ตำรวจมา เอาแล้วคือ
มันไปไหนเฮ้ย ใจเย็นดิ
ไม่แล้วคือแล้วคือเราจะแล้วตำรวจอยู่แบบนี้เราก็จะตี
ใช่
เอาดิเอาดิเอามาดิก็มาดิ
เอาคันไหนดีครับเรียกเลยเอาคันเอาคันไหนเรียกมาดิเอาคันไหนอ่ะ
มึงจับไปเลยเฮ้ยคันไหนก็ได้เฮ้ย ตำรวจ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 
แล้วจะให้ชนตำรวจแล้ว
ไม่ชนดิ
เฮ้ยชนชนสีม่วงจะพังสีม่วงจะพังสีม่วงจะพัง
พังพัง
ยังไม่ได้
พังพังยัง ยังไม่พังโอเคชนไปดิ
เอาเอาให้พังนะเอาให้พังนะเอาให้พังนะ
คันนี้จะพังคันนี้จะพัง
พี่มันรั่วเหรอวะไอ้สัส
สองคนแล้วเพื่อนลงไหนมาน่ะ
เฮ้ยแล้วตำรวจมาเอาไงตำรวจมาเอายังไงเอายังไง
พังแล้วพังแล้วเอ้ยโถชนเพื่อน
อุ้มเพื่อนอุ้มเพื่อนอุ้มเพื่อน
พี่บังเอามันพี่บังเอามัน
ลงมาลงมาลงมา
จักรจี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 โอ๊ย
คิดดิ โทษโทษ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอาดิเอาดิปนเลยปนเลยปนเลย
ปนดิปนดิ
กูอะไรจะปัดจักรจีเลย
ไม่กูไม่ตาย
ไอ้เหี้ยมันให้กูทีเดียวเลยวะ
ต่อ
ไปไปดิไปดิ
ไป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 
ปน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 
ไม่ได้เลยนะ
ถอยแล้วครับ
อุ้มไปดิอุ้ม
เวลาเป็นเงินเป็นทองจริง
ขึ้นมาขึ้นมาคนนึงขึ้นมาคนนึง
ไปด้วยอุ้มเพื่อนไปด้วย
โอ้โหแล้วมันตีกันตรงกาลาดเย็ดเป็ด
ได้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 
วะนอกเมืองมันกูอีก
สวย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 ขึ้นมาคนนึงขึ้นมาคนนึง
ไปไปไป
ติดมือ
อุ้มอุ้ม
อย่าไปอุ้มเขาอย่าไปอุ้มเขาวางวางสนีวาง
แหมหลอกแต่อ่าง
ไป
หลอกแต่อ่างนะดิหลอกแต่อ่างนะดิ
ได้ได้ได้แล้วได้แล้วได้แล้วไปไปไป
เขาแวะเหรอ
มาแล้ว
โจ๊กเรียกอะไร
ไอเด็กนรก
ไฟเดียวห้าร้อยเก้าครับห้าร้อย
มา
มาไฟแรกมึงโดนแล้วเหรอ
โอ้โหนี่
เปิดหัวเลยเหรอ
มันเจอหมัดจักรจีผมไปเป็นไงล่ะทอ เพื่อนเพื่อนแม่งบ้านเพื่อนแม่งบ้านจี้เส้นแทบแตกต้องรีบมีคนมาช่วยแล้ว
แต่จากฟังจากจากจากที่ฟังคือมึงโดนตีทีละหลบหลบสลบเลยไม่ใช่เหรอ
โอ้โหพี่บางบอกว่าไอ้โจ้ลงมาแม่งเลยโอ้โหแต่เขาวิ่งไปไหนก็ไม่รู้ไม่เอาผมเลย
ไม่ต้องกูหันหลังไปที่มาไอ้สี่คนอ่ะกูจะอยู่แม่กูบอก
ก็เพื่อนมันโดนผมจักรจีอยู่ไงมันก็แบบว่าไม่ไหวแล้ว
ทีเดียวเลย
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว มันก็เลยเข้ามาลุมผมมันได้สามสี่คนนะ
น้ำคอชอตติ้งเลย
โดนผมต่อยก็ อย่างเงี้ย
จักรจีจัดเลยเหรอคน
เออใช่คือแบบว่ามันบ้าจี้ล้วนๆเลยคือแบบเพื่อนมันก็ต้องรีบมาช่วยแล้ว
ชอบเสียงหัวเราะ
ขับลั่นแล้วจะหาว่าสมมติถ้าเขาขับรถมาจอดฝั่งตรงข้ามแทงตีแทงเอพีเอ็มปุ๊บช่วงแล้วหนีเลย
ไม่น่าได้
เชื่อมันจะเอาเราด้วย
พวกเรา
ไม่น่าทันหรอก
ไม่ไม่
สายตาบางอย่าง
ไม่น่ารอดสองคน
ผมแบ่งแบ่งแบ่งให้คนอื่นหมดเลยครับมันเมื่อกี้พี่บัง
แม่งดิเอาแม่งดิเอาแม่งดิเอาแม่งดิ
ภาพนั้นเลยภาพที่บอก
ล้มหนึ่ง
ไอ้เบสเอาเอาเอา
หนึ่งความยาวไม่ได้
มันมาแบบไม่ให้
ไม่เพิ่งรู้อย่าเพิ่งห่วงรู้ตีก่อนตีให้หมดดิฮัลโหล
มันเอามันมาแบบไม่ให้ตั้งตัวเลยอ่ะ หมัดจักรจีกูกำลังจะมา
มาดิ
อุ้ยเอาใครยิงกู ซ้ำต้อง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 ซ้ำ ต้องซ้ำครับ
อะไรอะไร
ไต่ซ้ำไต่ซ้ำ
ตาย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 อะไร
น้อยจักรจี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 โอ้ยใครทำอะไรผมมา กูโดนขี้อีกแล้วอันเนี้ย
โทษทีโจ๊ก
โอ้โห
ใช่หรือเปล่า
ก็
จุดระเบิดเลยระเบิดเลย ร้านข้าวอยู่ร้านข้าวอยู่ร้านข้าว
เราไปเราไปเทน้ำมันดิเราไปเทน้ำมันดิ
เดี๋ยวที่ให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
ให้เขาออกมาแล้วเขาออกมาแล้วเขาออกมาแล้ว
อันเนี้ยของชอบ
แม่กระพึ่งแม่กระพึ่งบอกมือหลบมือหลบเต็มเต็มใจนี่ ไอ้มาแล้วพี่เฉียดระวัง
เอาดิ
ขี้ดิ
โอเค
อันเนี้ยของ
เอาเว้ยเล่นมีดเว้ย
เล่นเล่นเล่น
เล่นมีดบ้างเว้ย
หนึ่งนาย
เล่นมีดเว้ยโอ้โหโดดหลบแบบเบาลีก
สวย
โดดหลบเบาลีกแทงปุ๊บอะไรขอไอ้โจ๊กเดี๋ยวก็เจอหมัดจักรจี
ขอให้แค่นี้ไหวแค่ไหมง่ายถ้าไม่ไหวถ้าไม่ไหวแท็กทีมถ้าไม่ไหวแท็กทีมเอาไอ้เอาพี่กู
เอาว้าวสุดยอดจักรจีจักรจีจักรจี
ปล่อยปล่อยปล่อยได้
จักรจีจักรจีจักรจี
หลบหลบเร็วหลบดิหลบดิหลบดิ
แทง
โอ้โหจักรจีจักรจี ไอ้เดี๋ยวผมเอาคนนี้ ไอ้ป้อนเป็นเลยป้อนเป็นเลยผมไม่เอาแล้วงั้นนะ
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
มาแล้วพี่เจ้า
เฮ้ยฮัลโหลครับ
เหมือนออกมามอบ
อันนี้ละของชอบ
อุ้มหน่อยอุ้มหน่อยอุ้มเพื่อนหน่อยนิ้วเพื่อน
ยิ่งบังพูด ฉันยิ่งรั่วนะบัง
เช็คของเช็คของ แล้วใครเขามาพังหน้าเราวะนะ
ถึงอยู่แล้ว ไม่จะถึงอยู่แล้วพี่ไปนั่งบนรถไปช่วยนางให้ไป จะถึงอยู่แล้วชิบหาย
ไปนั่งบนรถ
นะรถแม่แล้วเดี๋ยวผมจนให้ดีกว่า
ไม่เอามือขายกล่องซ่อมต่อเขาดิ
โอ้โหไม่มี
เขาแบบ
ขอแอปแอปเกี่ยวกับเอ่อ ผู้หญิง
เปิดลำโพงชาร์ติ้งด้วย
ผู้หญิงกับผู้ชายผู้หญิงกับผู้ชายจะชู้คนหนึ่ง
ใช่ใช่ลำโพงชาร์ติ้งด้วยลำโพงชาร์ติ้งด้วย
ผู้ชายเฮี้ยมากนะผู้ชายเฮี้ยสัตว์เลย ชื่อบุญเรือง
พี่ชายจะเอาบีดด้วยเหรอ
ผู้หญิงชื่ออะไร
สดเลยแล้วสด
สดไม่จะเอาเป็น
เอาบีดด้วย
บีดด้วยไหม
เอาบีดด้วยเอาบีดด้วย
เดี๋ยว
พี่ดูในรถดิ
เฮ้ย
เบา
เฮ้ย เฮ้ย
บอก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 
ตอนนี้ก็อยู่กับพี่ชายที่ว่าชื่อบุญเรื่องเขาชอบไปกับผู้หญิงที่มีว่านางเรื่อง ชอบตีผู้หญิงแล้วเขาไปเก็บในซอกเอาไปทำอะไรไม่รู้แต่เอาไปมันช้ำชอก ผู้หญิงบอกว่าไม่สนใจพี่บุญเรื่องกันเลยเอาเก็บไว้ข้างใน เอ้ย ขอที่ได้ไหม เอ้ยเอ้ย เอ้ย
แม่งโคตรเขียวเลย
พี่หนูอยู่ข้างใน
ตัวหนึ่ง
เฮ้ยเอาเลยเปล่าพี่บาวเอาเลยเปล่าพี่บาวเอาเลยเปล่า
โจ๊ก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 เอา
ไอ้เมื่อทำไมเหี้ยอะไรเนี่ย
ลงไม่ได้
ลบลบไป
โจ๊กเอา
ใจเย็นโจ๊ก
เข้าแล้วเพื่อนเข้าแล้ว
ตำรวจมาแล้ว
โจ๊กใจเย็น
ตำรวจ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 ไปก่อนไปก่อน
เฮ้ยสามทีมไม่ตายวะไอ้เหี้ย
ตำรวจตำรวจตำรวจขึ้นก่อนขึ้นก่อน
เอาแล้วเอาแล้วคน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 
เฮ้ย
เฮ้ยแดนซี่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 
พี่จอนขึ้นพี่จอนพี่จอนขึ้นพี่จอนขึ้นมา
เออเออ
ไอ้มึงขึ้นรถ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  ไอ้มึงขึ้นรถ
แล้ว
เฮ้ยแดนซี่กูโดนแทนแดนซี่แดนซี่กูโดนแทน
ขึ้นไปเลย
เฮ้ยแดนซี่ กูจอดรอมึงพี่แดนซี่
เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
นี่มีรถระบาไปเบิกไปเบิกรถมานี่ไปช่วยเพื่อนหน่อยไปเบิกรถมา ไปเบิกรถมาไปเบิกรถมา เฮ้ยขึ้นรถ
ลนลน
เกียร์ปนเกียร์รีบ
แล้วผมพังแล้วผมพังแล้วผมพังลนไปไปเร็ว
รถปีเตอร์พังรถปีเตอร์พัง
ขึ้นรถไอ้สัตว์ขึ้นรถ
ไอ้ติ๊บ ไอ้ติ๊บได้ติ๊บได้
ไอ้เกียร์ขึ้นรถ
เกียร์เกียร์ยาเกียร์
เฮ้ยไอ้เกียร์ขึ้นรถ ขึ้นรถไอ้กระตีน ขึ้นรถ
เอาเอาแล้วขึ้นรถเอาของแล้วขึ้นรถ
ไม่ได้
เอาของแล้วขึ้นรถเอาของแล้วขึ้นรถ
เร็วเร็วขึ้นรถเร็ว
เร็ว
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
แดนซี่เขารู้กันเว้ยแดนซี่เขารู้กันเว้ย
คันนี้คันนี้ขึ้นมาคันนี้คันนี้คันนี้
ขึ้นรถ
ไปไปไปก่อนโอ้โหพี่
Let's go let's go
ไปเลยไปวาง
ที่นี่หายคันหนึ่งปะ
ข้างไหนอะสีฟ้าเหรอ
อ๋อเจอแล้วพี่
ข้างหน้าไง
แล้วคือก็จะซักกันที่กาลาดอย่างนี้เหรอ
เกียร์รถลอยได้
จะซักกาลาดกันอยู่อย่างนี้เรื่อยๆเลยเหรอ โอ้โหเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
ที่เดิมอีกแล้วเหรอ
เอาอีกแล้วที่เดิมอีกแล้ว ใส่กันยับ ไปครับพี่บัง
ไอ้โจ๊กลุย
ข้างหลังเข้าเยอะข้างหลังเข้าเยอะไอ้โจ๊กไอ้โจ๊ก
ตัดให้ตัดให้
ได้สามได้สามได้สาม
โอ้ยกระเด้ง
ได้สี่
ปั๊มเพน
ไป
ผ่านไปผ่านไป เฮ้ยปั๊มปั๊มครับปั๊ม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
คนหนึ่งคนมานี่มานี่
คนหนึ่ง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 
บิดบิดใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อน
ไม่มันทีเดียวมันทีเดียวแล้ว
อยู่กู
ตายไปหกตายหกแล้วตายหกแล้ว
ค่อยๆค่อยๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเออมึงเคลียร์ไว้ไปเคลียร์ไว้ไป
คนหนึ่งคนหนึ่ง
นี่นี่สั่งนี่นี่สั่งนี่
ยกเอา
ไหม
โอ้ยตอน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 
โอ้โหจกจกมาจกจกมา
ปล้นเลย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 หาคนปล้นปล้นเลยพี่ นัวกันเละนัวกันเลย
มาเชเต้แม่งย่างแรง
กลางถนนนะ
ปล้นเลยปล้นเลย
เฮ้ย เอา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 
อะไรอะไร
ชนมันชนมันขึ้นรถมาขึ้นรถมาขึ้นรถมา
เดี๋ยวไม่น้อง
โอ้มันไปแล้วไม่ทันแล้ว ตามหมดเอามาหมดแล้วยัง
ชมอยู่ไหน
น่าจะหมดแล้วชมอยู่กูชมอยู่กูชมอยู่กู
ไอ้แล้วกูโดนขโมย
ตำรวจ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 
นอนได้ครับนอนได้ครับนอนได้ครับ นอนตรงนี้ได้เปล่า
ได้ได้ครับนอนตรงนี้ใช่ไหมครับโอเคครับ
เจ๊อย่าตุยอย่าตุย ขอบคุณครับ
ได้เลยครับผม
ด็อกแท็ก ซี เอ็ม อาร์
ผมอยากรู้ว่า ถ้าสมมติฝั่งเขาปลอมตัวเป็นฝั่งเราได้ป่ะครับ
ไม่ได้ดิ
ผมรู้สึกเหมือนมีคนใส่ชุดแก๊งเรา
ใช่เหรอชื่ออะไรชื่ออะไรมีชื่อไหมมีชื่อไหม
ไม่รู้แต่ไม่รู้
แม่งแม่งมันดีใจด้วยเหี้ย
ใช่เหรอ
ใช่ไหม
ดีใจเหรอ
ใช้อะไรอาวุธแม่งแม่งโดนนี่เสร็จดีใจด้วยบอกให้
เอ้ย
ไม่ได้ปลอมตัวไม่ได้
มีดมั้ง
ไม่น่ามีเหรอไม่น่ามีเหรอ
พี่บอกตลอดไม่มีเนาะ
ดูนี่เปิดแผลดู
มันมีกฎป่ะ
นอนหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะอ๋อไอผมน้ำตาลน้ำตาลป่ะพี่เห็นลางๆมันแทงหลังมึงอะใช่ป่ะ
ไม่ไม่น่าใช่หรอก
ตั้งเปล่า
เขาบอกให้ผมเล่นด้วย
ใช่เหรอ
ตรงนี้เล่น
เฮ้ยล้ม
อ้อยอ้อยแทบแตกแทบแตกไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สอรี่ว่ะ
ปล่อยเนี่ยปล่อยปล่อยปล่อย
ปล่อยเลยปล่อยที่เล่นปล่อยที่เล่นเลย เดี๋ยวเจ็บไม้เจ็บตัวเอาทีนึง
แกล้งกูเนี่ยแกล้งกูเนี่ย
เอาทีนึงอย่าไม่เชื่อว่าอยากแทง โอ้โหแม่งเอามาหิดว่ะ
ใช่มั้ง
แทงพี่เลยเหรอ
ไม่หรอกไอ้บ้า
นี่เอาคันสีม่วงไหมคันสีม่วงไหม
โจ๊กเอาเอากลุ่มเอากลุ่มเอากลุ่ม
เอาแค่เอาแค่เอาแค่ข้างหน้าดีกว่า
เขาเรียกแล้วเขาเรียกแล้ว
โอ้ย
มึงไหวโจ๊กไหวดูกลุ่มไว้ เลยเราโจ๊กเลยเรากลับไปหาเพื่อน
นี่เดี๋ยวผมลิฟต์ชนลิฟต์บนต้นไม้ให้มันดูสักทีเอาปะ
เอาเดี๋ยวดิ
ชนกันเอง ตลกนะ ไหนอย่าทำ
โจ๊กกับกลุ่มโจ๊กกับกลุ่มโจ๊กเอากันแล้วโจ๊กเอากันแล้วโจ๊ก
ไม่โหเพื่อนเราได้เห็นเห็นเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดูตรงไหนเสียเปรียบวะ
โทษเจมส์โทษ
นี่ไม้ไม้ไม้นี่เขาเล่นกันอย่างงี้ไม้เนี่ยโจ๊กมาแล้วโจ๊ก
โอ้ย
โจ๊กมาแล้ว
ไม่ได้ตีเลยครับไม่ได้แทงเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ยโดน คือทำไมเพื่อนต้องเป็นคนตีกูไม่เข้าใจ